ซื้อสลากออมสิน 4,100,000 บาท ถูกรางวัลแบบการันตี 45 หมายเลขทุกงวดแน่นอนนะครับ แล้วก็มีลุ้นรางวัลอื่นๆนะครับ อีกมากมาย โดยเฉพาะรางวัลใหญ่นะครับ มูลค่ารวมกว่า 111 ล้านบาทนะครับ ให้ลุ้นรับกันนะครับในปี 67 แน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ งวดเดือนกุมภาพันธ์ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ งวดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยของรางวัลนะครับ เยอะมากเลย มูลค่ารวมกว่า 111 ล้านบาทนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สลากออมสินนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยโชคใหญ่รับปีใหม่ปี 2567 นะครับ เพิ่มเงินรางวัล เพิ่มโอกาสลุ้นรับโชคนะครับ กับสลากออมสินพิเศษนะครับ 2 ปี ทั้งในรูปแบบของใบสลากแล้วก็แบบดิจิทัลนะครับ ออนไลน์ โดยมีมูลค่ารวมถึง 111 ล้านบาทนั่นเองนะครับ เพราะนั้นใครสนใจและอยากมีโชคก็ลองติดตามรับชม เพราะนั้น ท้ายคลิปมันจะมีวิธีการจองซื้อด้วยนะ วิธีการว่าคุณจะซื้อสลากดิจิทัลแบบไหนอย่างไร แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ กันภายในคลิป ฟังให้จบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จั่วหัวกันแล้วนะครับ กับสลากออมสิน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พิเศษ ของขวัญสำหรับปีใหม่นะครับ ด้วยจำนวนเงินรางวัล 31 รางวัลเป็นรางวัลพิเศษสำหรับปีใหม่โดยเฉพาะนะ ไม่รวมรางวัลอื่นๆนะครับ รางวัลพิเศษนะครับ 31 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท รวม 31 ล้านบาท แล้วก็รางวัลเพิ่มนะครับ รางวัลพิเศษซึ่งมีอยู่แล้วนะ 1 รางวัล รางวัลมูลค่า 50 ล้านบาท รวมถึงรางวัลที่ 1 ที่เรามีโอกาสยังได้ลุ้นอยู่นะครับ กับรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาทนะครับ และฝากครบจะได้รับอัตราดอกเบี้ยถึง 1 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะครับ เงื่อนไขรายละเอียดฝากติดตามนะครับ สามารถฝากได้ในรูปแบบของสลากออมสินพิเศษ 2 ปี และสลากออมสินดิจิทัลนะครับ พิเศษ 2 ปีนะ เรามาดูสลากออมสินพิเศษดิจิทัลอายุ 2 ปีดีกว่านะครับ ตอนนี้มันเป็นงวด 245 แล้วนะครับ หน่วยละ 100 บาท มีโอกาสถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลานานกว่า 2 ปีหรือ 24 เดือนนะครับ 24 งวด รางวัลที่ 1 มีมูลค่า 30 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ โดยเฉพาะรางวัลพิเศษอีกมากมาย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ ฝากครบ จะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีคู่ฝากนะครับ ที่เป็นบัญชีคู่โอนเนี่ยที่ใช้ในการโอนรับอัตราดอกเบี้ยหรือรางวัลที่ถูกนั่นเองนะครับ จะเข้าโอนอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะ เพราะนั้นจุดเด่นของสลากออมสินนะครับพิเศษดิจิทัลครบอายุได้เงินต้นคืน สมุดรวมรายการสลากดิจิทัลไว้ทั้งหมดในหน้าจอเดียวนะครับ ผ่านแอป นะครับลุ้นรางวัลได้ทุกเดือนโดยเฉพาะรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาท แล้วก็ฝากถอนง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับฝากถอนตรวจสอบการถูกรางวัลได้ผ่านมือถือนะครับตั้งชื่อนามแฝงได้ด้วยนะครับแล้วก็แจ้งเตือนสลากถูกรางวัลนะครับผ่าน notification นะครับแล้วก็ทราบผลการถูกรางวัลรวมแต่ละฉบับด้วยนะครับ รายละเอียดนะครับเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 256 เป็นต้นไปหยุดรับฝากวันที่ 29 30 31 ธันวาคม 2566 และวันที่ 1 2 มกราคม 2567 ผู้มีสิทธิ์นะครับเปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปอายุของสลากนะครับ 2 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล 24 งวดนะครับ หน่วยละ 100 บาทนะครับฝากได้แค่ เริ่มฝากได้ตั้งแต่นะครับหน่วยเดียวนะก็คือฝากหน่วยเดียวก็ได้หรือจะฝากกี่หน่วยก็ได้นะครับรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ2ปีได้ดอกเบี้ย นะครับหน่วยละ1บาท20 สตางค์นะครับต่อหน่วยคิดเป็น 0.6 ต่อปี นะร้อยละ 0.6 ต่อปีอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลดนะครับ2บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ2ปีไม่รับอัตราดอกเบี้ยนะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ วงเงินการรับฝากสามารถเลือกวงเงินนะครับแบบ ที่เขาเซตเอาไว้ให้นะครับ 1,000 5,000 10,000 50,000 100,000 500,000 ก็ได้นะครับหรือจะระบุจำนวนตัวเลขที่ต้องฝากเองก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันตั้งแต่ 1,000 บาทแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทนั่นเองนะครับ แล้วก็วงเงินในการรับฝากนะครับโดยเฉพาะระบุจำนวนเงินที่หารด้วยพันลงตัวเท่านั้นนะก็คือฝากตั้งแต่10 หน่วยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วงเงินสูงสุดต่อการทำรายการต่อวันคือ 10 ล้านบาทนะครับวงเงินรวมทั้งการโอนเงินภายในบัญชีตัวเองด้วย 4 ธนาคารไม่ออกใบสลากให้สามารถตรวจสอบผ่านแอป MyMo นะแล้วก็สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับการออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมพฤษภาคมออกรางวัลวันที่ 31 ธันวาคมและ 2 พฤษภาคมหยุดจัดจำหน่ายนะครับวันที่ออกรางวัลการรับรางวัลนะครับโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนในวันถัดจากวันที่ออกรางวัลนั่นเอง เงื่อนไขหลักนะครับผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในการรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลที่เข้าบัญชี 2 ต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking ของ MyMo นะครับสำหรับการฝากถอนผ่านบัญชี Mobile Banking 3 ไม่รับฝากบัญชีร่วมและบัญชีประโยชน์เพื่อผู้เยาว์นะครับ 4 ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์นะครับกู้เงินธนาคารออมสินนะครับหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการ หรือประกันตัวในชั้นศาลนะครับหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกันได้นะครับสลากครบอายุนะครับจะโอนเงินสลากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนอัตโนมัติซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปี 4,100,000 บาทจะได้รับ 41,000 หน่วยนะครับซึ่ง 41,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกทุกงวดนะครับจำนวน44หมายเลข45หมายเลขทุกงวดแน่นอนนะครับซึ่งมีหมายเลขอื่นๆที่อาจจะมีโอกาสถูกอีกนะแต่เนี้ย45รางวัลที่การันตีนะครับโดยแบ่งออกเป็นนะครับเลขท้าย3ตัวเลขละ40บาทจำนวน41รางวัลนะครับ41คูณ40ก็ 1,640 บาทต่องวด 1,640 บาทคูณ24งวดนะครับตลอด2ปีก็ 39,360 บาทแล้วก็เลขท้าย4ตัวเลขละ200บาทนะครับจำนวน4รางวัล200คูณ4ก็800บาทนะครับ800คูณ24ก็ 19,200 บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดนะครับจะขายได้101บาท20สตางค์นะครับต่อหน่วยนะคูณ 41,000 หน่วยก็ได้ 4,149,200 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็การันตีถูกรางวัลทุกงวดงวดละ 2,440 บาทคูณ24ก็ 58,560 บาทนั่นเองนะครับ คราวนี้ 4,149,200 บาทบวก 58,560 บาทก็เท่ากับ 4,207,760 บาทรับไปเลยนะครับแล้วก็รางวัลอื่นๆเอาไปลุ้นเอานะเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกรางวัลอื่นๆอีกตามมาด้วยนะครับเพราะนั้นก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกลับมากับซีรีส์นะครับซื้อสลากออมสินนะครับจะถูกรางวัลเท่าไหร่นะครับการใน ทุกวีคนะครับผมจะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพูดเรื่องประเด็นนี้นะครับ